เมื่อถึงจุดหนึ่งของชีวิต เราก็จะพบกับว่าการหาเงิน การมีเงิน มันล้ำค่ากว่าการมีเพื่อน การไปเที่ยวหาเพื่อน การออกสังคม การหาเงินแล้วมาใช้หนี้นี่ มันช่างสุขล้นเหลือเกิน อย่างเช่นนางคนนี้ เขาไม่ได้ขยันและไม่ได้อะไร เขาต้องการทำงานเพื่อหาเงินมาใช้หนี้ในทุกๆวัน เขาก็ต้องขี่รถออกขายของ ไม่ทำไม่ได้ เพราะหนี้เขาท่วมหัว หนี้ท่วมหัวเอาตัวไม่มิด นางคนนี้เขาเลยจำเป็นต้องออกตะเวนล่าขายของทั่วหมู่บ้าน ไม่งั้นเขาจะไม่มีเงินใช้หนี้ เขาเป็นหนี้ท่วมหัวนะครับ ตอนนี้หนี้ได้ประมาณสัก 3-4 ล้านครับ แล้วเขาก็ออกไป ไม่ว่าจะสตาร์ทยากเพียงใด เธอก็ออกจากบ้าน นั่น ดูนางเป็นไอดอลได้ครับ เขาขยันเหลือเกิน